อ๋ออ๋อเปล่าครับใช่ใช่คือคือมันเป็นมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงกับทุกทุกยุคทุก,ทกสมัยนะครับว่าศิลปินดารานักร้องไม่ว่าคุณจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนไม่มีใครเกิดมาเพื่อเป็นตำนานมันเป็นคาพูดของพี่อมค็อกเทลแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกดีกับคาพูดนี้คือเราอยากคาดหวังกับสิ่งมีอ่ากับกับอาชีพเดียวที่เรามีอยู่เราต้องหาทางที่ให้ชีวิตไปต่อโอเคถ้าเกิดว่ามันเป็นมผมยังไม่เห็น อันนี้นพูดจริงๆนะผมยังไม่เห็นศิลปินดาราคนไหนที่สามารถมีงานจ้างตั้งแต่เข้าวงการไป30 40 20ไปเรื่อยๆน้อยมากที่จะที่จะแบบว่ายืนหยัดอยู่ในวงการได้เพราะฉะนั้นอาชีพที่สําคัญที่สุดคืออย่าปล่อยให้อาชีพการนักแสดงเนี่ยเราเรามองว่าเราจะไม่หยุดจะไม่จะไม่หลุดจากอาชีพนี้ฉันจะทําอาชีพนี้อาชีพเดียวฉันจะไม่ทําอาชีพอื่นฉันเป็นศิลปินแล้วฉันจะไม่ไปทําค้าขายฉันจะไม่ไปทําอาชีพที่มัน เป็นกรรมกรอะไรเงี้ยอันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้ก็เลยอยากจะก็เลยโพสต์ไปเพื่อเป็นกําลังใจให้ตัวเราเองแล้วก็ให้กับน้องๆรุ่นใหม่ว่าความแน่นอนในโลกมันไม่มีมันไม่มีไม่ว่าคุณจะโด่งดังแค่ไหนคุณจะมีชื่อเสียงแค่ไหนมันก็จะเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นสุดท้ายถึงเวลาทุกคนก็โดนลืมทุกคนโดนลืมหมดครับไม่มีใครเป็นตำนานครับตำนานไม่มีอยู่จริง ใช่ใช่ครับผมว่าผมว่าโรคระบาดครั้งนี้มันก็เป็นการสอนสอนเราด้วยสอนเราไปในตัวว่าความแน่นอนเป็นไงล่ะความแน่นอนมันไม่มีในโลกจริงๆในวันที่เราเฟื่องฟูพี่น้องศิลปินผมหลายคนกําลังมีชื่อเสียงกําลังมีงานจ้างอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นพาไปซื้อบ้านซื้อรถเสร็จปับ๊บพอเจอสถานการณ์โควิด3ปีติดต่อกันเราเห็นเพื่อน,เอนๆเราอ่ะโพสต์กับแบบว่าไหวไหมไม่ไหวแล้ว เงินจ่ายค่ารถค่าบ้านมันเริ่มไม่ไม่ไหวแล้วเป็นห่วงแล้วก็เรารู้สึกว่าเราต้องเราต้องสู้กันนะเราอย่ามองว่าเรามีอาชีพเดียวทุกคนมีหลายอาชีพอย่างเงี้ยครับผมใช้สนามฟุตบอลที่บ้านผมครับมาสวนรวมอาเป็นสวนรวมผมเป็นศูนย์รวมศูนย์รวมคนตกงานแดนเซอร์หมอลำชาวบ้าน ให้เอาของมาขายเอาของมาขายในสนามโดยที่รายได้ก็ให้พวกเขาไปทั้งหมดแล้วก็โอเคมันก็ต้องมีการลงทุนสักหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะสร้างแลนด์มาร์คมันก็ต้องมีอะไรที่เป็นสิ่งปลูกสร้างจากสนามฟุตบอลธรรมดาก็เริ่มมีเป็นคาเฟ่มีที่กินข้าวมีที่ทานข้าวแล้วเป็นความโชคดีตรงอย่างหนึ่งคือเกิดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ก็คือถ้อำนาคาที่บึงการซึ่งมันเป็นทางผ่านจากอ,อุดรไปทําให้ชาวบ้านชาวบ้านพี่ๆน้องๆศิลปินของผมอะครับ มีอาชีพกันอย่างน้อยๆก็ไม่อดตายว่าขายของไม่ได้แต่ของที่เราขายอ่ะมันก็ยังเป็นอาหารที่เรากินโดยที่ไม่เป็นภาระให้กับครอบครัวก,ก็ได้บ้างนะครับแต่ไม่ใช่เป็นไรายได้หลักด้วยความที่อีสานถ,ถ้าใครถ้าใครมีชีวิตอยู่อีสานคือเงิน1 0บ0บาท50บาทเนี่ยสามารถซื้อกับข้าวซื้อ,อปลาทูมาตัวหนึ่งแล้วก็ทําเป็นน้ําพริกกินอย่างเงี้ยกินอิ่มทั้งครอบครัวได้เลยเพราะว่า ข้าวเรามีเราทํานากันอยู่แล้วถักเรามีแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีไรายได้เลยไม่มีเงินเลยมันก็ไม่ได้ครับก็ผมอาจจะเป็นนักร้องที่ขายน้ําหวานที่เก่งที่สุดในจักรวาลก็ได้ครับ <S <S อนาคตข้างหน้าเรามันมันบอกไม่ได้แล้วก็เจอข่าวบ่อยที่สุดแล้วก็อยากอยากเป็นกําลังใจให้พี่น้องศิลปินแล้วก็อยากให้พี่ๆแฟนคลับแฟนเพลงเป็นกําลังใจให้พวกเขาเหล่านี้ด้วยนะครับจริงๆอาชีพศิลปินดาราที่เราเห็นบอกว่าดาราตกอับ ดาราป่วยนักร้องไม่มีกินแล้วรายได้หลักๆจริงๆอะ่ะมันไม่ได้เยอะมากเลยนะครับคือถ้าเราจะถ้าเราถ้าเรารู้จักเขาจริงๆคือหนึ่งงานเราไม่ได้รับเงินแค่คนเดียวต้องบริหารกันทั้งกันทั้งวงอะไรมากมายเสร็จปับ๊บสุดท้ายก็ต้องเราจะไปโทษอย่างเดียวไม่ได้เราต้องโทษตัวเองด้วยบางบางคนก็ใช้ใช้เงินผิดอย่างเงี้ยครับก็เป็นกำลังใจพวกเขาด้วยนะครับอย่างน้อยๆเขา,เ,เ,ขาเขาเคยสร้างความสุขให้เราครั้งหนึง่งแสดงว่าตอนนี้พี่ก็คือวางแผนไว้แล้ววางแผน ก็วางแผนไว้ว่าจะเป็นพ่อค้าทำทำสินค้าออกมาขายแล้วก็เป็นเป็นศูนย์รวมกําลังใจให้เพื่อนๆดีกว่าเพราะผลกระทบไม่ต่างกันพี่ๆที่ยืนตรง่นี้ผมว่าก็ผนกระทบก็ไม่ต่างกันหรอกจะไปจะไปโทษโรคระบาดมันก็ไม่ได้จะไปโทษคนอื่นก็ไม่ได้บางทีเราก็ต้องยืนในตัวเราเองด้วยก็เลยก็เลยวางแผนไว้ว่าถ้ากําลังใจเรายังมีอยู่กําลังกายเรายังไหวอยู่ก็อยากจะเป็นศูนย์รวมให้เพื่อนๆว่าเราสู้นะเว้ยเราไม่จะเป็นต้องร้องเพลงอย่างเดียวเราไม่ต้องเป็นต้องถ่ายละครอย่างเดียว วันหนึ่งเราไปขายส้มตำเราได้เงินโคตรเท่เลยดีกว่าไปเป็นภาราสังคมอยู่ดีๆแล้วไปพูดของเงินจากแฟนคลับช่วยผมด้วยแล้วแฟนคลับเอาเงินมาจากไหนแฟนคลับก็ทํางานเหมือนกัน,นก็อยากให้พี่น้องศิลปินให้คิดถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องสําคัญเรื่องใหญ่ด้วยครับครับเล็เลยครับก็ก็เป็นพา,ายพุฤดูร้อนครับเป็นพายุฤดูร้อนแต่ว่าทีเนี้ยไม่ได้ถ้าถ้าเราเป็นลูกพี่เขาอ่ะเป็นกำลังใจให้เขาแล้วถ้าเกิดว่าเราหมดกําลังใจเอ้าแล้วหลายๆชีวิตที่ฝากคิดไว้กับเราครับ มีหลายวงมากครับวงหมอลำไปแวะไปทานข้าวกับพวกเขาด้วยนะครับที่ e อีน่าคาเฟ่อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ดวงแล้วแต่วันนะครับเพราะค้าไม่ค้าเปิดเน็ต <c oughs> เปิดเน็ตจริงๆ <c oughs> คือไม่รู้จะไปทําอะไรครับ <c oughs> ผมว่าขายของขายกับข้าวกับสิ่งที่เรามีแล้วก็พอเจอผลกระทบตอนนั้นก็บอกว่าไม่เป็นไรเรายังพอมีเงินเก็บจากก่อนหน้าที่จะมีโควิดครับก,ก็ต้องขอบคุณหลายๆคนที่แบบว่าซัพพอร์ตมีงานจ้างในช่วงในช่วงแรกะครับอย่างช่นทางในการ ใช่ใช่ครับก็พยายามหากิจกรรมเพราะว่าบ้านเรามัน,มนเงียบจริงๆมันไม่มีกิจกรรมอะไรเลยทีนี้ก็ขอกิจกรรมทางทางผู้หลักผู้ใหญ่ว่าเป็นกิจกรรมที่ไม่ใช่คอนเสิร์ตโอเคละคคอนเสิร์ตมันโอกาสเสียงสูงก็เป็นกิจกรรมกีฬาอย่างน้อยๆเป็นกีฬาพื้นบ้านอย่างเงี้ยครับให้คนบริเวณละแวกนั้นมาเที่ยวมาเที่ยวที่สนามเตะฟุตบอลกันใช้โซเชียลในการเรียกคนมาว่าวันนี้เรามีกิจกรรมเล่นวอลเลย์บอลนะแล้วก็นั่นแหละอาศัยนักวอลเลย์บอลนั่นแหละมาซื้อข้าวซื้อน้ําในสนามแล้วก็เงินก็หมุนเวียนกันอยู่ในนนนัั้ะครบ ครับผมอาลูกๆอ๋อลูกๆเมื่อปิดเทอมเมื่อกี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ใช้ชีวิตกับลูกอีกสองคนที่ที่อยู่กับภรรยาภรรยาเดิมนะครับที่เลิกลากันครับอดีตภรรยานะครับก็ก็เข็นเด็กๆ4คนอ่ะพ่อลูก4เด็กๆ4คนอยู่ด้วยกันแล้วก็เขารักกันก,ก็เราเราก็เราก็ดีใจครับก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับลูกๆ อย่าเป็นภาระสังคมพอมก,ก็ลูกๆบางทีก็คาดหวังว่าเออเป็นลูกพ่อต้องร้อ,องเพลงเก่งนะต้องเย็นเก่งนะไม่ไม่เลยไม่เลยอย่าเป็นภาระสังคมพอไม่ไม่ไม่ไมไมค่อยได้บ่อยครับให้เกียติให้เกียดทั้งครอบครัวของของ,ของน้องด้วยครอบครัวของภรรยาเดิมด้วยเพราะว่าบางทีเราก็ไม่อยากจะไปก้าวไก่อะไรถ้าเกิดว่าเขามีความสุขอยากให้น้องๆมาเล่นกับเราก็ก็ให้มาอย่างนั้นดีกว่าไม่ไม่กดไม่ไปกดดันกันใช่แล้วแต่เขาสะดวก กำลังโตกำลังโตแล้วก็กำลังพูดภาษาต่างดาวที่ก็พยายามเข้าใจแหละแต่มันมันเข้าใจยากเด็กไม่รู้ว่าอะไรตอนนี้เด็กโตมาจาก Youtube พ่อกับแม่ยังยังมีเวลาน้อยกับพวกเขาอะครับก็พยายามอยู่ใกล้ๆเพื่อที่จะกลัวเลื่อนไปเจอไปเจอเจอ่าสื่อที่มันแรงๆหน่อยนะครับก,ก็แค่นั้นนะครับจริงๆก็สุดท้ายก็เหลือเหลือเหลือแต่เขาว่าเขาจะดำเนินชีวิตเป็นยังไงสุดท้ายเราให้แค่ร่างกายจิตใจเป็นของเขาครับ โอ้ oh. <laughs> สีแล้วครับ <laughs> ยังก่อนดีกว่ายังก่อนดีกว่าเบรกไว้ก่อนดีกว่าครับ <c oughs> ใช่ใช่ครับ <c oughs> ขอบพระคุณมากนะครับ <c oughs> ขอบพระคุณมากนะครับ